ตำรวจล่ะคะ เคยเห็นผู้หญิงคนนี้บ้างไหมคะ
ไม่อะ
พี่สวน
ฮะ
เขาไม่รู้เรื่อง
ไป
อะ
เคยเห็นคนนี้ไหมคะ
ไม่อะ
นี่
อืม
ร้อนจังเลยนั่งพักก่อนดีไหม
ดีค่ะ
ใช่ครับรับอะไรดีครับ
ไม่รู้ว่าทางอาชวนได้เรื่องหรือเปล่านะ
กลับไปก็รู้เองเลยนะ
อาทิตย์ที่แล้วมีคนซื้อก๋วยเตี๋ยวจากร้านคุณบ้างไหมมีไหมครับ
เรื่องนี้ผมไม่รู้หรอกครับ เท่าแกตำรวจเขามาถามอะไรน่ะ
คุณเคยเห็นผู้หญิงคนนี้บ้างไหมคะ
ฮะ เฮ้ยฉันไม่รู้จักนี่นา
คุณย่าขอผมดูหน่อย
อย่ายุ่งนะลูก
เออรูปหล่อจ้าเคยเห็นผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าลูกฮะ
ผมจำเขาได้
เออ
อาทิตย์ก่อนนะมีผู้ชายคนหนึ่งมาซื้ออยู่ประจำนะซื้อที่เจ็ดแปดห่อนะน้ำบางแห้งบ้างแต่ก็ไม่เคยกินที่ร้านของผมนะครับ
คุณจำหน้าเขาได้หรือเปล่าล่ะ
ถ้าเห็นอีกต้องจำได้แน่ครับ
โอ้โหกล่องอาหารเยอะแยะเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่านะ
กินมาไม่นานเท่าไหร่
นั่นสิคะหนังสือพิมพ์ของอาทิตย์ที่แล้ว ทิ้งหลักฐานไว้เยอะแยะแสดงว่ารีบร้อนมาก